สวัสดีครับผม วันนี้ ดูแปลกๆตาฮะวันนี้เราไม่ได้อยู่กันที่โรงงานครับ วันนี้เรา นำรถออกมา test ทุกครั้งนะก่อนส่งมอบรถทุกคัน เราจะนำรถออกมา test ก่อน ฟังเสียงเฟอร์นิเจอร์ ฟังเสียงทุกอย่างลองช่วงล่างลองระบบทุกอย่างว่ารถใช้งานได้ไหม วันนี้ก็เราพาช่างมาด้วยฮะ ช่างขับรถสองคน มีช่างมวยกับช่างมุ้ยครับ วันนี้ พากันมา โอเค เดี๋ยวเราลองกันต่อ ตอนนี้นะฮะก็เราทดสอบขับรถกันมาได้สักระยะหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในมอนเต้นะครับ ในมอนเต้ภายในมอนเต้ ทดสอบมาก็เฟอร์นิเจอร์ตัว built-in ต่างๆ อะไรก็ไม่ได้มีเสียงนะครับผม ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ100 กิโลเมตรนะฮะต่อชั่วโมง ถนนเส้นนี้ สามารถใช้ความเร็วได้นะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงโรงงานเรียบร้อยนะฮะ ผลสรุปที่เราไปลองรถกันวันนี้ก็ภายในไม่มีเสียงอะไรครับ สมรรถนะดี ช่วงล่างเยี่ยม ก็เราจะแจ้งอย่างนี้นะครับว่ามาตรฐานของเราที่เราทำแบบนี้คือเราจะทำแบบนี้ทุกคันเป็นมาตรฐานของ CLASSICCAR CARAVAN อยู่แล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะส่งมอบรถทุกครั้งทุกคัน เราจะออกไป test ระบบอย่างนี้ทุกคัน ก็ฝากติดตามรับชม TikTok หรือว่ากด Subscribe ในช่อง YouTube CLASSICCAR CARAVAN เราด้วยนะครับ หรือว่าใครที่สนใจรถ เรามีแฟนเพจ Facebook CLASSICCAR CARAVAN Factory นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกันด้วยครับผม ขอบคุณครับ